ในช่อง SPD มีภาษาอังกฤษแล้วนี่ จะไประดับโลกเป็นไง นะ worldwide ปะล่ะ อ่ะ
อื ม
get get get
ฮะ
วันพุธเอิงว่างวะจะชวนมาถ่ายคลิป
ไม่ว่างไม่ว่างครับ
ไม่ว่างเหรอ นี่จะใส่ติดงานเหรอ
ใช่ติดติดงาน ตั้งแต่เช้าถึงเย็นเลย
ถ่ายกับ SPD นะ
ไม่ว่างยังไงเออก็ไม่ถ่าย
ฮะเหรอ
ไม่ว่าง ไม่ว่างเลยจริง
จะใส่ซับให้เป็นระดับโลกนะ
ไม่ว่าง
ไม่ว่างเหรอ
อ้าวเตรียมงานไว้แล้วนะ
อ้าว
ไม่ว่าง
โอ้
ไม่ได้เลยไม่ได้เลยฟอส
เดี๋ยวนี้ดังแล้วเอาใหญ่แล้วครับอุงเอิง
เอาคนอื่นไปก่อนนะ
เขาคงไม่อยากถ่ายกันเราแล้วสินะ
อืม
ได้ข่าวไม่อยากออกช่องเขาเหรอ ไม่ว่าง
เอาข่าวนั้นมาจากไหน
คนผู้จัดการ
ก็เธอบอกอะว่าเธอไม่ว่างวันนั้น
ถ้าเขาไม่ว่างแต่ว่าไม่ได้ไม่อยากมาแสดง
อืม ได้ข่าวว่าไปทำหน้า ทำหน้าสำคัญกว่าถ่ายคลิป SPD เหรอ
เธอก็พูดช้าเกินไปทำหน้าไม่ได้ทำหน้า
อืม งั้นแกไม่ต้องมาออกช่องเขาละ
โอ้หนูออกนะ
ไม่ต้อง ไม่ต้อง
แกจะงอนไปถึงไหนล่ะ
ไม่ต้องมาออก ทุกคนครับ หลังจากนี้จะไม่มีอุงเอิงในช่อง เอส พีดี
โอ้ยแกก็เวอร์เกิน
แล้ว
<laughs> กินก่อน